การใช้ระบบประชุมทางไกลที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติอาคารสองชั้นแปด ขั้นตอนการเปิดระบบประชุมทางไกล กดปุ่มระบบประชุมทางไกลที่มุมขวาด้านล่าง ใส่ password Z D T หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกด Enter กดโอเค หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นการประชุมทางไกล ให้กดปุ่มระบบประชุมทางไกล จากนั้นไฟแสดงสถานะจะสว่างขึ้น กดปุ่มเลือกกล้องประชุมทางไกล ซึ่งจะมีสองกล้อง คือ กล้องหนึ่ง และกล้องสอง ในการเลือกสลับกล้อง ระหว่างกล้องหนึ่ง และกล้องสอง จะใช้เวลาสลับกันประมาณ สิบ วินาที จากนั้นเลือก Conference โดยกดไปที่ปุ่มเลือกจุด ซึ่งจะสามารถเลือกได้ สอง จุด คือ Conference หน้าเวที และ Conference ที่เสา ในการสาธิตนี้เราจะใช้จุด Conference ที่หน้าเวทีและเลือกกล้องสอง ขั้นตอนแรก เตรียมโน้ตบุ๊กเพื่อต่อสาย ยู เอส บี และ เอช ดี เอ็ม ไอ นำสาย ยู เอส บี เสียบเข้าที่ช่อง ยู เอส บี และนำสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเข้าที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ รอสักครู่ภาพจะปรากฏที่จอ จากนั้นให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ในการสาธิตนี้จะใช้โปรแกรม Zoom เมื่อเข้าโปรแกรม Zoom จากนั้นเลือก New Meeting เลือก Join with Computer Audio จากนั้นผู้ใช้โปรแกรม Zoom ก็จะดำเนินการต่อ ข้อสังเกตว่าโปรแกรมเห็นอุปกรณ์หรือไม่ ด้านเสียง สังเกตที่ไอคอนรูปไมโครโฟน มุมซ้ายด้านล่าง เพื่อเช็คดูว่าโปรแกรมมองเห็นอุปกรณ์หรือไม่ โดยคลิกที่ลูกศรชี้ขึ้น ดูที่ตรงหัวข้อ Select a Microphone ว่าเลือก Digital Audio Interface ยู เอส บี Digital and Audio แล้วหรือยัง ถ้ายังให้เลือกเอาไว้ จากนั้นให้ไปดูที่หัวข้อ Select Speaker ว่าเลือก สอง ขีด V P ขีด C สองหก เอช สอง แล้วหรือยัง ถ้ายังให้เลือกไว้เช่นกัน ด้านกล้อง สังเกตที่ไอคอนรูปกล้องด้านซ้ายล่าง เพื่อเช็คดูว่าโปรแกรมมองเห็นอุปกรณ์หรือไม่ โดยคลิกที่ลูกศรชี้ขึ้น ดูที่ตรงหัวข้อ Select a Camera ว่าเลือก ยู เอส บี Video แล้วหรือยัง ถ้ายังให้เลือกเอาไว้ จากนั้นผู้ใช้โปรแกรม Zoom ก็จะดำเนินการประชุมต่อ ขั้นตอนการปิดระบบประชุมทางไกล เมื่อเสร็จสิ้นการประชุมให้ถอดสาย ยู เอส บี กับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออก และชัตดาวน์โน้ตบุ๊ก กดปุ่มระบบประชุมทางไกล ไฟแสดงสถานะจะดับลง จากนั้นให้กดไปที่ปุ่มกลับหน้าหลัก